เรียนอาจารย์ดร.เพ็ญรดาภรณ์ กุลเพียราช ดิฉันนางสาว Namthip Mamind รหัส 67110477 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หัวข้อนำเสนอ 1. ปัญหาคุณภาพผู้เรียน 2. แนวทางการแก้ปัญหา 3. คุณภาพผู้เรียน ปัญหาคุณภาพผู้เรียน ปัญหาหลักที่พบคือ นักเรียนขาดทักษะการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องดังนี้ 1. นักเรียนไม่สามารถสะกดคำศัพท์พื้นฐานได้ 2. นักเรียนไม่เข้าใจความหมายของคำศัพท์ที่เรียน 3. ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาพรวมต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด วิเคราะห์ปัญหา สาเหตุของปัญหา พบสาเหตุสำคัญ 3 ประการ 1. ตัวนักเรียน นักเรียนมองว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องยากและน่าเบื่อ ทำให้ขาดแรงจูงใจในการท่องจำ 2. วิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการสอนแบบเดิมอาจไม่ดึงดูดใจ ไม่กระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนรู้หรือจดจำ 3. สภาพแวดล้อม นักเรียนขาดการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนอกเวลาเรียน ทำให้ลืมคำศัพท์ได้ง่าย แนวทางการแก้ปัญหา ใช้นวัตกรรมเกมการศึกษา และสื่อมัลติมีเดีย เป็นเครื่องมือหลักโดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ใช้เกมประกอบการสอน เช่น เกมจับคู่คำศัพท์ เกมบิงโก หรือสื่อแอปพลิเคชัน เพื่อให้การเรียนรู้สนุกสนานและไม่น่าเบื่อ การใช้สื่อรูปภาพเชื่อมโยงคำศัพท์กับภาพ เพื่อให้เกิดความจำระยะยาว กระบวนการ Active Learning เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมแทนการนั่งฟังเพียงอย่างเดียว การวัดผลที่หลากหลาย มีการทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน และการสังเกตพฤติกรรมระหว่างเล่นเกมค่ะ คุณภาพผู้เรียน เป้าหมายหลังการแก้ปัญหา K ด้านความรู้ นักเรียนสามารถบอกความหมายและสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่กำหนดได้ถูกต้อง ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 70-80 ตามที่โครงการตั้งไว้ P ด้านทักษะ นักเรียนมีทักษะการอ่านออกเสียง และการสื่อสารเบื้องต้นที่ดี A ด้านเจตคติ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ มีความกระตือรือร้นและกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ